มาดูหนังกันนะคะ ดูหนัง เอ๊ะดีใจจังเลยได้มาดูหนังแล้ว คิวดูหนังหนึ่งที่ค่ะ ได้ค่ะ ขอซื้อป๊อปคอร์นหนึ่งสามอัน หนึ่งอันสองอันก็พอค่ะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึง เข้าไปดีกว่านั่งเลย หนูนั่งข้างล่างกับแม่หมีนะเอาไปเอ้ย งั้นแม่กินเลยกันแล้วกันนะ หนังยังไม่โชว์เลยรีบกินทำไมอะแม่ หนังนี้ชื่อหนังว่าผู้หญิงสุดงามกับหมาป่าสุดเจ้าเล่ห์ ตึก มี เรื่องมันมีอยู่ว่า มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง ที่ ได้พบกับ ผู้หญิงคนหนึ่งเขาได้ผู้หญิงที่ดื้อรั้นเขาได้เดินออกมาจากวังเขาได้อยู่ในป่า ที่น่ากลัวมาก เขาได้เจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาคิดว่าหล่อแต่ตัวตนที่แท้จริงเขาเป็นหมาป่าผู้หญิงคนนี้ยังไม่รู้ตัวตนเลยเดินกับเขาไปเรื่อยๆจนมาถึงป่าที่มีเพชรทุกอย่างเต็มไปหมดเจ้าผู้ชายคนนี้ได้บอกกับผู้หญิงงดงามคนนี้ว่าเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็แต่คนที่ออกมานั้นไม่ใช่ผู้ชายของเธอเธอได้กรีดลั่น อะไรเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นได้ตกใจเป็นอย่างมากเธอได้กรีดดังลั่นจนมีเจ้าชายองค์หนึ่งมาช่วยนี่คุณออกไปเลยนะ เจ้าคือใคร แล้วเจ้าคือใครล่ะฉันต่างหากที่ต้องถามแก ฉันเหรอองค์หญิงของข้าเธอคือใคร อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าผมคือใคร ผมไงเจ้าชายคนฮะ ผมไงคุณจำไม่ได้หรอ เธอนี่เหรอเจ้าชายของแก เฮ้ยฉันไม่รู้ฉันนึกว่าเขาคือคนเก็บไปเลยนะฉันมีคาถาต้องมนต์ คุณก็แค่ต้องทำให้หัวของนางหายไปฝันไปเถอะฝันไปเถอะ จงเสกมารดาน้อยออกมา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะฮึบ ได้หายไป ผู้หญิงคนนี้ดีใจกันเป็นอย่างมาก ว้าว เขาได้พา ผู้ชายคนนี้ได้พาผู้หญิงคนนี้ คนนั้นได้พบกับผู้ชายคนนี้ และเธอยังไม่รู้ว่าคนที่ตามหลังเธอมากำลังจะขู่ฆ่าเธอ อยู่ดีๆ ทุกอย่างก็กลายเป็นอวกาศ และมีหนูน้อยคนหนึ่งออกมา ฮะ เจ้าคือใคร ฮ่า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 ฉันนี่แหละ คือคนที่เคยเป็นหมาป่าฮะ แกยังไม่เป็นอะไรอีกเหรอ ฮ่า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 ลูกสมุนจากก่อนคือ คนนี้ได้โดนทำร้าย เลยทำให้เขาจบลง เรื่องนี้ขอให้จบแล้วก็ขอไปบายนะครับ มากเลย งั้นกันแล้วกลับบ้านกันเถอะโคตรซึ้งเลยอะ ไว้นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็มาเก็บบ๊ายบายนะคะ จ้า แล้วนี่ก็ขอจบแค่นี้แล้ว